สวัสดีค่ะ สวัสดีซีแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยนะคะ คลิปนี้จะมาปล่อยสูตรลาวพัฒนาและกะฮานอยของงวดวันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคม 2567 นะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วมักชอบสูตรของช่องแพรพารวยนะคะบ่ว่าจะเป็น ตัวเลขของรัฐบาลไทยหรือว่าหวยรายวันนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ ลงคลิปใดก็จะเด้งขึ้นให้ได้รับชมกันทุกคลิปเลยนะผู้ชม คลิปนี้นะคะจะมาให้เบิ่งสูตรแม่ริมโขงก่อนเลยนะผู้ชม เพราะว่าในคลิปนี้จะมี3สูตรนะคะมีสูตรแม่ริมโขง สูตรอาจารย์ยอดแล้วก็สูตรเซียนวาปีปทุมให้ได้พิจารณากันคือเก่านะผู้ชม งวดที่ผ่านมานะคะ บ่เฮ็ดให้ผิดหวังอีกแล้วนะผู้ชม สูตรแม่ริมโขงแตกจังๆเข้าจังๆรัวๆเลยนะผู้ชมปังอีหลีนะคะ แตกตั้งแต่น้อยพิเศษเลยนะคุณผู้ชม น้อยพิเศษเลขที่ออกคือ09เนาะค่ะ09ตัวนี้มาตรงๆบ่ได้กลับเลยนะผู้ชม พอมาฮอดน้อยปกตินะคะ เลขที่ออกคือ959นะผู้ชม จัดให้859เนาะค่ะ กับเลข59ตัวนี้เน้นเต็มๆเลยนะผู้ชม เกือบ3ตัวแตกนะคะ เลข2ตัวมาตัวเน้นเต็มๆนะผู้ชม รับทรัพย์รัวๆเลยนะคะสำหรับฮานอยนะผู้ชม พอมาฮอดลาวพัฒนานะคะ เลขที่ออกคือ59นะผู้ชม59ตัวนี้แตกตัวเน้นต่อเนื่องถึงฮานอยถึงลาวเลยนะคะ รับทรัพย์กันไปนอๆแล้วนะผู้ชมงวดนี้สูตรแม่ริมโขงของแพรพารวยนะคะ คัดชุดเต็มออกมาให้ได้พิจารณาอีกแล้วผู้ชม งวดนี้จัดให้10ชุด10หางคือเก่านะคะ เป็นสูตรมัดรวมเล่นได้ตั้งแต่ฮานอย ไปจนฮอดลาวพัฒนาเลยนะผู้ชมงวดนี้เลขวิ่งเลขแล่นจัดให้มี7กับ3นะคะ จัดชุดให้มี17 07 37 35 32 93 74 78 36แล้วก็72นะผู้ชม นี่คือชุดเต็มแล้วค่ะเน้นให้มือนี่6ชุด6หางมี17 07 37 35 32แล้วก็93เน้นๆเนาะค่ะเลข3ตัวคัดให้3ชุด3หางนะผู้ชม คือ017 235แล้วก็337นะคะมักชอบสูตรแม่ริมโขงแคปหน้าจอไว้ได้เลยเลยค่ะเด้อ แล้วก็ในคลิปนี้จะมีสูตร อาจารย์ยอดน้องชม อาจารย์ยอดงวดที่ผ่านมานะคะ เขาฮานอยเนาะค่ะ ฮานอย ออก59น้องชมสำหรับลาวพัฒนาเลข3ตัวถ้าผู้ใดได้ตัดเลนนะคะ1441กะ ยินดีนำน้องชมแต่ว่าเลขจัดคู่ให้พลาดไปนะคะ งวดนี้ลุ้นต่อเลยนะคะสำหรับสูตรอาจารย์ยอดเพิ่นบ่คัดให้ หลายชุดหลายหางน้ำชม งวดนี้สูตรอาจารย์ยอดจัดออกมาให้เทิงน้อยเทิงลาวให้ได้พิจารณาคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาน้ำชม โตวิ่งโตแลนฟันไปที่บนคือเลข5ตัวเดียวนะคะ ฟันล่างคือเลข0นะคะผู้ชม จัดชุดให้ เลข3ตัวเน้น2ชุดคือ450กับ750นี่คือตัวเน้นชุด3ตัวนะคะ แล้วก็กัน2ชุดคือ258กับ711นะคะ เลข2ตัวคัดให้4ชุด4หางคือ50 58 11แล้วก็20น้องชม เน้นให้2ชุด2หางคือ50กับ58เน้นๆนะคะ นี่คือ ชุดเต็มลาวพัฒนาแล้วก็อาจารย์ยอดจัดชุด4ตัวให้นำ4ชุด4หางสำหรับคนที่มักเล่นชุด4ตัวกับพิจารณาเอาน้องชม เพิ่นจัดให้3ชุด3หางนะคะ เลข4ตัวคือ9750 6450แล้วก็4711นะคะ มักชอบกับพิจารณาเอานะคะสำหรับ สูตรลาวพัฒนาแล้วก็สูตรฮานอยมื้อนี้อาจารย์จัดให้เลขวิ่งเลขแล่น บนฟันไปที่เลข6เลขล่างฟันไปที่เลข4นะคะสายวิ่งสายรูดฮานอยน้องชม จัดชุดให้มื้อนี้เลข2ตัวมี47 60 14แล้วก็25นะคะคุณผู้ชมนี่คือตัวเน้นนะคะกันชุดเดียวคือ71นะคะ เลข3ตัวเน้น2ชุดคือ660กับ847น้องผู้ชม แล้วก็ กัน2ชุด2หางคือ514กับ625นะคะ นี่คือชุดเต็มของสูตรอาจารย์ยอดงวดวันที่19กรกฎาคม2567มักชอบบ่ว่าจะเป็นสูตรลาวพัฒนาหรือว่าฮานอยนะคะแคปหน้าจอไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อแล้วก็ในคลิปนี้นะคะ มีสูตรเซียนวาปีให้ได้พิจารณากันคือเก่าค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะคะ เด็กพอเฮากะบ่เฮ็ดให้ผิดหวังคือเก่าท่านผู้ชม สำหรับ สูตรเซียนวาปีนะคะงวดที่ผ่านมา ฮานอยกะ แตกจังๆคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ฮานอยเข้าตัวเน้นเลยคือน้อยปกตินะคะ59ตัวนี้มาตรงๆน้องชมสำหรับลาวพัฒนามาแต่สายวิ่งสายแลนนะคะพอเฮาจัดให้8กับ9น้องชม เลข9ก็มาเต็มๆนะคะงวดนี้ลุ้นต่อเลยนะคะว่าพอเฮาจะจัดเป็นตัวใดนะคะสำหรับลาวแล้วก็ฮานอยจะแตกรัวๆไปจนฮอด ลาวพัฒนาบ่นะคะสำหรับงวดนี้ FC แฟนช่องไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเฮาเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันไปเลยค่ะ พ่อสวัสดีค่ะพ่อ
ดีไหมล่ะ
ค่ะเป็นไดพ่อทั้งนั้นครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ่พ่อ
โอ้ยฝนตกมาแต่เช้าตกมาได้2 มื้อ 3 มื้อแล้ว
ค่ะ มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เป็นมื้อแห่เทียนเข้าพรรษาเนาะพ่อ อ้าวย่านเพิ่นเสียงดังก่อนอยู่นี่ มื้อนี้จะมาปล่อยสูตรรายวันให้แฟนช่องได้พิจารณาคือเก่าเนาะค่ะโอ้ยงวดที่ผ่านมาลาวพัฒนา เป็นที่น่าเสียดายเนาะพ่อเนาะลาวเนาะมาแต่สายวิ่งสายแล่นเนาะค่ะสลับงวดเขาเนาะพ่อลาวเนาะลาวพอเฮาตอนนี้เดินดีนะคะฮานอยบ่ผิดหวังเนาะค่ะท่านผู้ชม59เนาะค่ะ มาตรงๆเขาตัวเน้นเนาะค่ะ ไปจนฮอดลาวเลยเนาะพ่องวดที่ผ่านมาเนาะออกตัวเดียวกันเนาะค่ะถึงฮานอยถึงลาวท่านผู้ชม
เออ
ผู้ใดได้โชคได้หมานกะยินดีนำเนาะค่ะสำหรับฮานอยบ่เข้าน้อยก็เข้าหลายเนาะพ่อฮานอยก็ได้
อืม
งวดนี้ลาวเป็นตาลุ่นเนาะพ่อเดี๋ยวนี้สลับกันเข้าเนาะลาวพ่อเฮาเนาะ งวดนี้เป็นของงวดวันศุกร์ที่19ท่านผู้ชมตรงกับแห่เทียนเข้าพรรษาทางบ้านเฮานำเนาะค่ะอ้าวมื้อนี้ ลาวก่อนเนาะพ่อเนาะเลขวิ่งเลขแล่นได้ตัวใดครับพ่อลาวมื้อนี้
ลาวเลยวิ่ง6 กับ 0
งวดนี้วิ่งไปที่6กับ0ค่ะพ่อ จับคู่ค่ะพ่อหลัง
จับคู่ให้ จับคู่ให้61 62 63
ค่ะ พ่อเราจัดให้มี61 62แล้วก็63ค่ะพ่อ
เออ 04 05 07
04 05แล้วก็07ค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็38 39
แล้วก็มี38แล้วก็มี39ค่ะพ่อ
37
แล้วก็อีกชุดหนึ่งคือ37นะคะ
เออ
ลาวพัฒนากะจัดให้9ชุด9หางคือเก่านะพ่อเนาะ มื้อนี้ได้จัดเลข3ตัวบ่ล่ะพ่อหรือจัดได้2ตัวคือเก่า
เออ บ่
ค่ะให้แฟนช่องฟันเฉพาะ2ตัวก็พอแล้วนะพ่องวดนี้ลาวเนาะค่ะเดี๋ยวทวนไปพร้อมๆกันน้องชมมื้อนี้พอเฮาจัดให้9ชุด9หางมี61
เออ
62 63 04 05 07แล้วก็38 39 37ถูกต้องนะพ่อ
เออ
ทีนี้เน้นค่ะพ่อเน้นตัวใดแน่มื้อนี้ลาวเฮา
เน้นมีเน้นอยู่61
ค่ะเดี๋ยวนะงวดนี้ฟันไปที่61ค่ะพ่อ
แล้วก็05
ฟันไปที่05ค่ะพ่อ
38 39
38แล้วก็39ค่ะพ่อ
นั่นล่ะ
เน้นให้หน่อยๆเลยนะคุณผู้ชม4ชุด4หางนะคะนี่คือชุดเต็มลาวพัฒนานะคะมักชอบแคปหน้าจอไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อสูตรเซียนวาปีปทุมนะคะต่อไปจะเป็นสูตรฮานอยนะพ่อฮานอยงวดวันที่19นะคะ เด้อพ่อเด้อฮานอยเป็นที่น่าจับตานะพ่อ
ฮานอยวิ่ง 0กับ1
ค่ะแป๊บหนึ่งนะพ่อเดี๋ยว ฮานอยงวดนี้ฟันไปเลขวิ่งฟันไปที่0กับ1นะพ่อ ค่ะ จับคู่ค่ะพ่อ
นี่01 07
จับคู่งวดนี้มี01 07ค่ะพ่อ
18 71
แล้วก็มี18แล้วก็มี71ค่ะพ่อ
39 30
มี39มี30ค่ะพ่อ
20 29
แล้วก็มี20แล้วก็มี29ค่ะพ่อ
80 87 86
80 87แล้วก็86ค่ะพ่อ
แล้วก็79
อีกชุดหนึ่งคือ79ค่ะ จัดให้12ชุดชุดเต็มคือเก่าเนาะค่ะสำหรับฮานอยเป็นสูตรมัดรวมเนาะพ่อเล่นได้ตั้งแต่เฉพาะกิจไปจนฮอด VIP นะคะมื้อนี้หลักร้อยได้ตัวใดพ่อ
หลักร้อยได้1กับ8
หลักร้อยงวดนี้ได้1กับ8นะคะเลข3ตัวมักจัดใส่เลยนะคะสำหรับเลขหลักร้อยพอเฮานะคะงวดนี้เดี๋ยวทวนก่อนนะคะให้พอเฮาเน้นให้คือเก่างวดนี้มี01 07 18 71 39 30 20 29 80 87 86แล้วก็79ถูกต้องนะพ่อ อ้าวเน้นตัวใดเนาะพ่อมื้อนี้ละฮานอยเฮา
เน้นมี07
ค่ะ ตัวเน้นฟันไปที่07ค่ะพ่อ
แล้วก็01
01ค่ะพ่อ
71
71ค่ะ
แล้วก็29
29ค่ะพ่อ
80
80ค่ะพ่อ
6ได้แม่นบ่
5ชุด5หางพ่ออีกชุดหนึ่งอิหยัง
79
อีกชุดหนึ่งคือ79เนาะค่ะอ้าวพอเฮาจะเน้นให้6ชุด6หางคือเก่านำชมมื้อนี้พอเนาะเฮาเน้นให้ มี01 07 71 29 80แล้วก็79ถูกต้องนะพ่อเนาะ
โอ้ย โอ้ลูกนี่สาไอ้ศูนย์ไอ้39เด้อตัวเน้นมัน39ตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง39เนาะพ่อเพิ่มไปโหลดเนาะ
เออนี่พอขีดปากกาสีแดงไว้อยู่นี่กายตัว
ค่ะ นั่นแหละเอานี่คือโตที่พอเฮามักหลายๆน้ำชมกะ
นี่ล่ะตัวมันสิออก39นี่ละ
<laughs> ไว้
ตัวเน้นไว้นี่ละ
อ้าวพอเฮายืนยันนะคะมื้อนี้ขอให้แตกรั่วหลายๆรอบเนาะพ่อเนาะให้แฟนช่องได้โชคได้มันกับพ่อเฮานะคะผู้ชมเลขรายวันบ่ควรมองข้ามนะคะเป็นสูตรที่เดินดีหลายนะคะสำหรับเซียนวาปีปทุมและพ่อเฮาก็ใจดีนะน้ำชมถ้าผู้ใด
เออลูก แม่น
อยาก เว้าคุยส่วนตัวกับพ่อเฮากะ ติดต่อสอบถามเบอร์กับช่องแพรพารวยได้เลยนะคะผมสำหรับผู้ที่ได้โชคหรือบ่ท่านใดอยากคุยเรื่อง ไก่ตรงไก่ตีที่พ่อเฮามักถ้าผู้ใดมักคือกันก็โทรไปหาได้เนาะพ่อเนาะ สำหรับเซียนวาปีปทุมนะคะพ่อเฮาใจดีอีหลีนะคะงวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะก็ขอให้ทุกท่านทุกคนได้โชคได้มันกับพ่อเฮานะคะขอบคุณพ่อหลายๆด้วยค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางพ่อสวัสดีค่ะ
เออ เออหวัดดีล่ะ